ต่อไปนะครับถ่านเก้าโวลต์คนละหนึ่งอันนะครับในเซเว่น เนาะ อันนี้มันอันนี้มันมันมันซ่อมเกือบเกือบจะเสร็จแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันดับแรกเลยเรามามาเช็คตรงนี้ก่อน เห็นไหมเห็นไหม
ดูดูดูเขา
ตัวฟิวอะครับ
ฟิว
เดี๋ยวสรุป
อ่าเอาเอามิเตอร์ไปไหนล่ะเอาเอาเขียวมาไหมเขียวไปไหนเอาเขียวมาอ่าวัดหมุนไปตรงตีดที่ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้สำคัญเพราะว่าเพราะว่ามัน มันจะใช้บ่อยอ่ะใครก็ได้คนหนึ่งเป็นตัวแทนหน่อย
อันไม่
ตีดตีดอ่ามาตีดอ่ะถ้าตอนนี้เอามาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ตีดเลย อ่า
หรือไม่ขาด
อ่า อ่าเพราะมันเปลี่ยนแล้วไงตอนแรกมันขาดแล้ว ส่วนใหญ่อ่ะไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ ที่พี่เช็คมานะไอ้เนี่ยมันไม่ค่อยเสีย มันจะมาเสียฟากนี้ ฟากทำความร้อน อันนี้มันจะเป็นไมโครเวฟแบบอ่าที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า ทันสมัยหน่อยแล้วกัน มันจะมีตัวนี้อ่าอ่าตัวนี้เขาเรียกว่าแมกนีตอนตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวทำความความร้อน ไอ้ตัวเนี้ยที่มันถอดออกมานี่คือของใหม่ของเก่าพี่เจม
อันนี้เสียแล้วตัวนี้เสีย
ตัวนี้เสีย ตัวเนี้ยเสียตัวเดียว พอเปลี่ยนอันเนี้ยเอาเข้าไปปุ๊บมันดีเลย
ถอดออกถอดตัวนี้ออกมาเนี่ยแล้ววัดตัวนี้กับตัวนี้เทียบกันดู
เทียบกันอ่ะเอาวัดเอาวัดง่ายๆนะตัวเนี้ยคืออันดับแรกอ่ะถ้าถ้าเป็นเช็คอ่ะอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับพวกนี้ให้มาพากข้างหลังก่อนพากข้างหลังมันอ่ะส่วนใหญ่ตัวที่จะเสียก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ C เฮ้ย C ถูกละ C เอาจะมีฟิวบางตัวจะมีฟิวมีหม้อแปลง มีแมกนีตอนแล้วก็มีไดโอดเนี่ยไดโอด เดี๋ยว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 เราก็จะได้คุ้นเคยกับมันเพราะว่าตรงนี้เราก็ยังงงมันคืออะไรใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ย ที่เทอมที่แล้วเขาอะซ่อมเป็นบางส่วนแล้วคือสรุปว่าตรงนี้เสียไม่ได้ตอนเสียเนี่ยอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนง่ายๆเลยก็คือถอดแล้วก็เปลี่ยนแต่เราต้องเช็คว่าเสียหรือเปล่าก็คือเอามิเตอร์เนี่ย เอามิเตอร์คูณ หนึ่งกับคูณสิบดูครับแล้วก็ลองวัดตัวนี้วัดตัวนี้คู่กับตัวนี้ดู อ่ะ พี่โชคครับพี่โชคมาพี่โชคเลยพี่โชคพี่โชคพี่โชคครับพี่โชค
อ้าวพีเตอร์
เนี่ยพี่ให้พี่โชควัดก็ได้อ่ะพี่โชค
อ่าเอาเลยอ่า
อ่าวัดดูครับ
เอาพี่เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เหมือนกัน
อ่าลองลองลองวัดดูลองวัดดู
อ่าคูณสิบอ่า
คูณหนึ่งคูณหนึ่ง
อ่าคูณหนึ่งก็ได้เป็นช็อตนะ
เอาเอาเอาตัวไหนก็ได้
ทำไมเด็กจะออกฝึกงานต่างจังหวัด
อืม
หัวหน้าแผนกยังไม่รู้เรื่อง
อ่าแตะ ขึ้น
ขึ้นครับ
อ่ามาขึ้นใช่ไหมแล้วลองแตะแตะแตะตรงนี้ปุ๊บแล้วก็แตะส่วนอื่นๆดูแตะแตะหนึ่งเส้นเอาแตะโครงมาดู
ไม่ขึ้น ออกขึ้นข้างล่างนี่ขึ้น
อ่า ไหนไหนไหน อ่า
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นแต่ขึ้นไม่เยอะอะขึ้น
อ่าขึ้นใช่ไหมอ่ะลองลองลองเปลี่ยนรูลองเปลี่ยนรูก่อนลองเปลี่ยนรู
ขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้น ขึ้น
ขึ้น
ครับผมถ้าอาการนี้ช็อตช็อตลงโครงเป็นอาการช็อตลงโครงคือตรงนี้เสีย อย่างนี้ดูง่ายๆเลยตรงนี้เสียพอตรงนี้เสียปุ๊บลองดูอะไหล่ที่เขาซื้อมาก่อนเขาซื้ออะไหล่ตัวนี้มาลองแกะออกมาเลยครับแล้วลองวัดดู มันจะอ่า มันจะเวลาวัดปุ๊บแล้วเวลาแสที่โครงอ่ะมันจะไม่ขึ้น มันคือดี ไอ้ตัวเนี้ยผมไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมเปลี่ยนแค่ฟิวส์
ยากพี่เรียนจะลาออก
กับเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียว ใช่แต่ถ้าสมมุติไอ้ตัวเนี้ยมันก็ถามว่ามันคุ้มที่จะเปลี่ยนไหมถ้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุ้มแต่บางทีแบบถ้าตัวเล็กๆอะที่มันพันกว่าบาทอย่างเงี้ยแล้วหาแบบอะไรมันยากๆอะประมาณสองสามสี่ห้าร้อยมันก็ไม่ค่อย ถ้าแล้วแต่คนนะเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นมือหนึ่งมันก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบจนถึงสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ร้าน ตัวนี้ตัวเดียวแล้วฟิวประมาณสิบบาท
อ๋อได้แล้ว
ยี่สิบบาทแต่เนี้ยเราเปลี่ยนให้เขาเลย ไอ้ตัวเนี้ยตอนแรกผมก็ไปหลงทางอยู่สักพักหนึ่งอะไปไปมาๆก็คือ ไม่มีอะไรอ่ะลองเช็คก่อนครับตัวนี้ ลองเช็คดูครับ อ่าลองเช็คดู ไม่อันดับแรกเราเช็คสองอันก่อนเข็มมันต้องขึ้นก่อนอ่าขึ้นเนาะถ้าไม่ขึ้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะอ่าช็อตไหม
ไม่ช็อตครับไม่มีไม่ขึ้น
อ่า ไม่ช็อตใช่ไหม เอาอันเนี้ยอ่าโอเค อันเนี้ย คืออาการของแมกนีตอนเสียกับไม่เสียเนาะจริงๆอะมันซ่อมได้นะแต่ต้องมันต้องแงะตัวนี้ออกแล้วลองเชื่อมต่อด้านในมันเดี๋ยวค่อยเปิดวันหลังเดี๋ยวค่อยเปิดทฤษฎีให้ดูวันนี้มันแค่เฉพาะกิจให้มาเห็นว่ามันมันมันเป็นอะไรก็คือ
ใช้ได้
สรุปตัวนี้ก็คือไอ้ตัวนี้เสียตัวเดียว
น่าน่า
ที่มันเปิดไม่ติดเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันช็อตฟิวส์ขาด
ทั้งหมด
พอใส่ฟิวส์เข้าไปปุ๊บมันก็ขาดอีก
รอเดี๋ยวก็ได้
แต่พอมาเช็คอ้าวไอ้นี่เสีย ไอ้นี่เสียปุ๊บก็ถอดเออไอ้นี่เสียก็ถอดออกมาก็เอาตัว spare ที่มันเป็นของโรงเรียนเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเอาไป test ดูอ๋อโอเค
ครับ
มันคนละรุ่นกันนะมันพอยัดกันได้เอานี่คำมาอยู่ อ่าพอแล้วพอใส่ฟิวส์เข้าไปปุ๊บมันหมุน
ทั้งหมดศูนย์บาทครับผม
ร้อนจบอ๋อแสดงว่าตัวนี้เสียตัวเดียว
ครับผม เออครับ
พอตรงนี้จริงๆเราต้องเช็คหลายๆตัวนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยเช็คดู
เราไม่ได้ใช้อะไรเยอะ มันทดลองพี่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆแหละเป็นสิบตัวนั่นแหละ
ไอ้เครื่องเนี้ย เครื่องนี้พี่เวลาที่พี่จะตัด
นะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวอันดับแรกอ่ะถอดตัวนี้ออกแล้วเอาตัวนี้ใส่
เวลาที่พี่จะตัดพี่พยายามล็อกตรงเนี้ยให้มันสุด
แล้วลองประกอบ
เพราะว่าถ้าเราล็อกไม่สุดเนี่ย
ครับผม อ่ะลองลองเอาเลยนะครับพี่
ตัว ตัว